เอ่อวันนี้มีแขกพิเศษนะคะพิเศษพิเศษนะก็พิเศษอีกแล้วครั้งที่แล้วก็พิเศษ
พิเศษอีกรอบ
ใช่ก็ขนเพื่อนขนฝูงสนิทนี่แหละค่ะมาทำนะคะเพราะว่าถ้าไม่รักกันจริงก็คงจะไม่แนะนำสถานที่ดีๆให้นะคะมารู้จักกับเพื่อนอุ้มคนนี้ก่อนนะคะคงเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆใน Facebook อุ้มนะคะ
สวัสดีครับเหน่งนิธิศรีวิเศษนะครับ อายุ สามสิบสอง ปีครับ อาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับ ตอนนี้เดินทางมาที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะที่โรงพยาบาลศัลยกรรมแกรนด์พลาสติกเซอร์เจอรี่นะครับ ปรึกษากับทางคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการดูดไขมันช่วงบนทั้งหมดนะครับ ท้องนะครับ หน้าอกแล้วก็ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ มาทำโปรเจกต์โมเดลของโรงพยาบาลศัลยกรรมแกรนด์พลาสติกเซอร์เจอรี่ครับผม
อืมก็ได้รับเกียรตินะคะให้เป็นโมเดลนะคะโปรเจกต์นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละค่ะก็ปัญหาหลักๆนะของร่างกายค่ะที่ไม่ชอบอ่า <laughs> ดูก็รู้ว่าทำอะไรทำนมใช่ปะ
ใช่ครับ ของความอ้วนครับ แล้วก็ในส่วนของปัญหาไขมันเยอะนะครับ
อืม
โดยปกติก็เอวอย่างเงี้ย
อืมอืม
อกอย่างเงี้ย ไขมันจะเยอะ ลด
โชว์หน่อยได้ไหม
ลดน้ำหนัก
คงบางคนคิดไม่ออกเออนี่นะคะพุง
นี่นะครับ
มีลูกมีลูกอยู่ปะเนี่ยมีปัญหาเรื่องพุงเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเออเป็นเด็กอ้วนไงใช่ปะถึงจะมาแบบลดน้ำหนักอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนางก็อยากจะ steal ความพุงใหญ่อยู่นะคะเหมือนคนที่แบบอายุมากขึ้นแล้วมันจะมีพุงอ่ะใช่ปะเราก็จะย้อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยน่าเกลียดนะคะน่าจะลดหลายกิโลอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วเรื่องดูดไขมันเนี่ยคืออุ้มคิดมานานแล้วนะคะคืออยากดูดแขนดูดขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่กล้าดูดที่ที่อื่นเพราะว่ากลัวมันได้ยินข่าวเรื่องพวกลมยาสลบพวกอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าสมมติว่าแพทย์วิสัญญีไม่เก่งอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อชีวิตนะ
ใช่ใช่ อือฮะ สามารถติดตามคลิปวิดีโอต่างๆได้ที่ Channel YouTube นะครับ Korea Surgery Thailand นะครับ กดติดตาม Subscribe ได้เลยนะครับ ที่นั่นจะมีรีวิวต่างๆ รวมทั้งโปรเจกต์ของเหน่งที่จะออนไลน์ในนั้นด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ครับ พวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะใส่เสื้อเป็นสีเข้มๆ สีดำ สีน้ำเงินเข้มอะครับ เพราะว่าเพื่อพรางหุ่นตัวเองอะครับ เป็นใส่แต่สีดำ นี้ก็คือถ้าดูดไขมันแล้วเนี่ย อยากจะใส่เสื้อผ้าสีสว่างๆครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันผ่าตัดของเหน่งแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นครับ อยากเห็นว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ
There's only one thing to do, three words for you. I love you. I love you. There's only one thing to do, three words for you. I love you. I love you.
Boom, boom, bang, bang, here I am, here I come, here I slam. Come on, baby, let's get down. Flip it, move it all around.
ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีตลกจ้ะ ก็สนุกสนานดีนะครับ ก็ before ก็ทุกคนก็จะรู้อยู่นะครับว่าทุกคนจะต้องทุเรศนะครับ ทุกคนจะต้องทุเรศนะครับ หลังจากนี้ครับก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเหน่งนะครับ จะเป็นยังไงเราก็มาดูกันนะครับ
ปรึกษาเป็นไงบ้างคะ
หมอแบบบอกว่าจะดูดตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้มาก แล้วก็ไม่ต้องดูดเอวเยอะเดี๋ยวจะเป็น เอล เอส
คือที่นี่เขาฮิต S line แล้วก็เขาจะเน้นในส่วนของ
ใช่แต่ว่า
body นะสามารถออกแบบได้ด้วยนะคะ
ใช่ ไอ S ล่ะเนี่ยเขาบอกเฉพาะผู้หญิงไงแมนๆอย่างเราอย่างเงี้ยมันก็จะมา
อืม
S ก็ไม่ได้ไงแมนๆอย่างเราอย่างเงี้ยมันก็จะมา
อืม
S ก็ไม่ได้ไง
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights.
ตรงแมนๆใช่เป็น
อ๋อตรงแมนแมน
body แบบตรงผู้ชายอะไรอย่างงี้นะครับ
อ่า แล้วตื่นเต้นไหมเนี่ย
ก็ตื่นเต้น แต่ว่าคุณหมอก็อธิบายทุกอย่างละเอียดดีมากเลยอืมว่าต้องดูดตรงไหนอะไรยังไงบ้างใช้เวลากี่ชั่วโมง
อืมอืม
แล้วก็หลังจากดูดแล้วต้องออกกำลังกายอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แล้ววันนี้ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณหมอ
หมอบอกว่าน่าจะประมาณสามชั่วโมงขึ้นไป
อืมโอเคนะคะสำหรับคนที่พุงเยอะๆนะคะ ขอบเอวหนาๆขอบชีสเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเนาะ
ใช่ เพราะว่าหมอบอกว่าของเหน่งเนี่ยเน้นหนักตรงที่เอว
อืมเพราะว่าไขมันสะสมค่อนข้างเยอะ
ใช่ ตรงเอวเยอะที่สุด
อืมอืมอืม
เอวกับพวกช่วงตรงข้างหลังเอวตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงปีกหลังอ่ะอืมทำตามที่คุณหมอแล้วก็โรงพยาบาลแนะนำนะครับ
ก็ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยนะคะที่จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วกลัวเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ไม่กลัวครับ แต่ว่าตื่นเต้น เดี๋ยวยังไงออกมาแล้วก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Hold on. Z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  I Co. Z Z Z I.
ตัดได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ปกติเลยครับ ไม่มีอะไรแบบเจ็บปวดหรืออะไรเลยนะครับ นี้ถือว่าเข้าห้องผ่าตัดไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ดูดไขมันทั้งหมดทั้งตัวนะครับ ตอนนี้เจ็บไหมไม่เจ็บเลยนะครับ ก็แค่รู้สึกหิวน้ำเฉยๆนะครับ ตอนนี้ลบงานได้แล้วนะครับ รู้สึกว่าส่วนที่ดูดไขมันไปอะครับเล็กลงเยอะมาก รัดไว้อยู่แต่จับดูเนี่ยรู้เลยว่าหายไปเยอะมากนะเอ่อตอนที่เข้าห้องผ่าตัดปกติเลยครับ ก็มีฉีดยาเจาะที่ให้น้ำเกลือตรงนี้ครับล้างแผลฆ่าเชื้อที่ตัวไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วก็ไม่มีอะไรเจ็บเลยนะครับสำหรับเหน่งนะครับผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู แต่มั่นใจว่าพร้อมและชัดขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ การล้างแผลแล้วก็ follow คุณหมอนะครับ ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ ครับ วันนี้เหน่งก็มา ล้างแผลนะครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปฉีดยาแก้อักเสบเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะล้างแผล ทั้งตัวอีกทีหนึ่งนะครับ
This is hip song rock tonight. 엉덩이를 흔들어봐. 내가 뭘 하든 걱정할 필요 없어. 지금 날 믿고 나 따라 흔들어봐.
배드민턴 치자고 꼬셔. 커피 한잔 하자고 불러.
วันนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ คนมาเที่ยวเต็มเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ทางอากาศ คล้ายๆสวนผึ้งบ้านเรานะครับ เรียกว่าอับเพียงมีลำธารน้ำเย็นๆนะครับ แค่ใส่ชุดรัดนะคะ ก็มีแน่นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามาเที่ยวได้แล้วนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าดูดไขมันแล้วจะต้องนอนซม หรือว่าต้องนอนอยู่บนเตียงหลายๆ อาทิตย์มาดูที่เกาหลีนะครับ ไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับวันที่สองครับหนึ่งก็สามารถเดินเล่นได้แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนๆ
왜 심장이 뛰네. 넌 아름다운 나의 goddess.
เจ็ดวันหลังที่หนึ่งผ่าตัดแล้วนะครับ วันนี้การทำทรีทเมนต์ลดบวมนะครับ เราก็จะมีการตัดไหมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดูว่ารูปร่างคือลดลงไปเยอะเลยนะครับ ผอมลงไปเยอะนะครับ ตรงหน้าท้องแล้วก็ในส่วนของหน้าอก ลดลงไปเยอะครับ
Don't be afraid, love is the way. Shorty, I got it. You can call me monster. I'm tripping in your heart, babe. 뒤집고 무너뜨리고 삼켜. 그래 널 훔쳐 탐닉해. 널 망쳐놓을 거야. 네 맘속에 각인된 채 죽어도 영원히 살래. Come here, girl. You call me, you call me monster. 네 맘으로 들어갈게. She got me go crazy.
From outer space, I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive.